ประกาศิตราชามังกร บทที่ สามพันแปดร้อยสิบสาม ไม่ไว้ชีวิตศพ เมื่อเฉินปิงรีบไปยังสถานที่ที่ปิงลู่และคนอื่นๆรอคอยอยู่เขาก็พบว่าไม่มีใครอยู่ที่นั่น เฉินปิงขมวดคิ้วทันทีเขาบอกปิงลู่และคนอื่นๆให้รออยู่ที่นี่ แต่ตอนนี้ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นแล้ว สิ่งนี้ทำให้เฉินปิงรู้สึกแย่ในใจ เฉินปิงทำงานอย่างหนักเพื่อปลดปล่อยจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของเขา โดยหวังว่าจะพบเบาะแสของปิงลู่และคนอื่นๆ แต่หลังจากค้นหาเป็นระยะทางหลายสิบไมล์ ก็ยังไม่มีร่องรอยของปิงลู่และคนอื่นๆเลย เมื่อเฉินปิงไม่รู้ว่าต้องทำอะไร ทันใดนั้นเขาก็ค้นพบว่ามีคราบเลือดบนหิมะสีขาวบริสุทธิ์ ตามรอยคราบเลือดเราพบศพของนักบุญหลายคนนอนอยู่บนพื้นอย่างเย็นชา เฉินปิงตกใจและรีบไปตรวจสอบ พบว่านักบุญเหล่านี้ตายไปแล้วและยังมีสัญญาณขององค์การถูกละเมิด สิ่งที่สำคัญที่สุดคือกระดองเต่าดำบนนักบุญเหล่านี้หักแล้ว แสดงว่าได้พบอาจารย์แล้ว เมื่อมองไปที่นักบุญที่ไม่เรียบร้อย เฉินปิงก็รู้สึกถึงเจตนาฆ่าที่เติมเต็มหัวใจของเขา เฉินปิงไม่รู้ว่าใครโจมตีปิงลู่และคนอื่นๆแต่เขาจะไม่ปล่อยคนเหล่านี้ไป แม้ว่าฉันจะเป็นราชาแห่งสวรรค์เขาก็จะไม่ปล่อยมันไป เฉินปิงโจมตีร่างของนักบุญเหล่านี้ด้วยลูกบอลไฟ และศพก็เริ่มถูกเผาไหม้อย่างรุนแรง เขาจะปล่อยให้นักบุญเหล่านี้ตายในถิ่นทุรกันดารไม่ได้ ไม่เช่นนั้นพวกเขาจะกลายเป็นอาหารของสัตว์ป่า หลังจากกำจัดร่างของนักบุญแล้วร่างของเฉินปิงก็หายไปทันที ในเวลานี้ในเขตแดนแห่งความโกลาหลที่อยู่ห่างจากเฉินปิงหลายร้อยไมล์ ปิงลู่และหลานหญิงหญิงกำลังเดินอย่างลำบากร่วมกับนักบุญหลายคน คนเหล่านี้เกือบทั้งหมดมีอาการบาดเจ็บตามร่างกาย ลมหายใจของพวกเขาอ่อนแอมากและเห็นได้ชัดว่าพวกเขาไม่สามารถทนต่อไปได้ พี่สาวน้องสาวจงอดทนไว้แม้ว่าคุณจะเข้าสู่ดินแดนแห่งความโกลาหลและถูกรัดคอด้วยความวุ่นวายของเวลาและสถานที่ คุณจะต้องไม่ตกไปอยู่ในมือของตระกูลมู่ สัตว์ร้ายเหล่านี้จะไม่ไว้ชีวิตพี่สาวที่ตายไปแล้วของเราด้วยซ้ำ ปิงลู่กัดฟันและพูดด้วยสายตาเศร้าโศก ใช่แม้ว่าเราจะตายเราก็ไม่สามารถใช้ประโยชน์จากสัตว์ร้ายตระกูลมู่เหล่านี้ได้ หลานหญิงหญิงก็พยักหน้าและกล่าวว่า ดี นักบุญที่เหลือก็พยักหน้าเห็นด้วยเช่นกัน คุณรู้ไหมว่าในฐานะนักบุญของพระราชวัง กวงฮันพรหมจรรย์ของพวกเขาเป็นสิ่งสำคัญที่สุด และชีวิตของพวกเขาก็ไม่มีอะไรเลย แต่สัตว์ร้ายเหล่านี้จากตระกูลมู่รู้ว่านักบุญแห่งวังกวงฮันใส่ใจอะไรมากที่สุด และพวกเขาก็ไม่ปล่อยศพด้วยซ้ำ ดังนั้นแม้ว่าปิงลู่และคนอื่นๆจะตายพวกเขาจะไม่ตายด้วยน้ำมือของสมาชิกในครอบครัวมู่เหล่านี้ ปิงลู่และพรรคพวกของเขาเดินไปยังชายแดนแห่งความโกลาหลด้วยสายตาที่แน่วแน่ ไม่ไกลจากปิงลู่และคนอื่นๆมู่เหยาและครอบครัวมู่ก็ไล่ตามพวกเขาไป ถัดจากมู่เหยาเป็นหญิงวัยกลางคน คนนี้คือป้ามู่ในยี่ของมู่กุยลูกสาวคนโตของตระกูลมู่ ถ้ามู่เหยาพาครอบครัวมู่มาปิงลู่และคนอื่นๆก็คงไม่ได้รับบาดเจ็บหนักขนาดนี้ แต่ใครจะรู้ว่ามูนายีคนนี้อยู่ที่นี่ในฐานะผู้อาวุโสของพระราชวังกวงฮัน ปิงลู่และคนอื่นๆรู้ว่าตระกูลมู่เป็นศัตรูกับพระราชวังกวงฮันแต่พวกเขาไม่ได้เตรียมพร้อม เขาถูกมูนายีโจมตีโดยตรงและมีผู้เสียชีวิตจำนวนมากเขาต้องต่อสู้จนตายจึงจะหนีมาที่นี่ได้ คุณหญิงนักบุญแห่งพระราชวังกวงฮันเหล่านี้กำลังเร่งรีบไปยังดินแดนแห่งความโกลาหลบริเวณชายแดน พวกเขาจะเข้าสู่ดินแดนแห่งความโกลาหลเพื่อค้นหาความตายหรือไม่ มู่เหยามองไปยังทิศทางที่ปิงลู่และคนอื่นๆกำลังหลบหนีและพูด ไม่ใช่ว่าพวกเขาต้องการเข้าสู่ดินแดนแห่งความโกลาหล แต่เราต้องการขับไล่พวกเขาเข้าไป มู่นายีพูดด้วยรอยยิ้มเย็นชา มู่เหยาตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งด้วยสีหน้างุนงง คุณหนูทำไมคุณถึงผลักพวกเขาเข้าสู่ดินแดนแห่งความโกลาหล มูนายีไม่พูดอะไรแต่ชี้ไปทางตะวันตกเฉียงใต้ไม่ไกล มู่เหยามองไปในทิศทางของนิ้วของเขา และพบว่ามีม่านแสงจางๆไหลไปในทิศทางนั้นและภายในม่านแสงนั้นดูเหมือนจะมีภูเขาสูงตระหง่าน ในเวลานี้มู่เหยาสับสนเพราะเขาไม่เคยเห็นม่านแสงนี้ในบริเวณขั้วโลกในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา ไม่ต้องพูดถึงภูเขาสูงขนาดนี้ บริเวณขั้วโลกอยู่ในภูเขาปีศาจแล้วภูเขาลูกนี้ที่จู่ๆก็ปรากฏขึ้นตอนนี้เป็นภูเขาภายในภูเขาไม่ใช่หรือ บทที่ สามพันแปดร้อยสิบสี่ วงปิด นั่นคือภูเขาจิเหมืองหินจิที่แท้จริงอยู่บนยอดเขาจิ เป็นเพียงว่าจีซานถูกกั้นด้วยสิ่งกีดขวางและไม่สามารถมองเห็นได้เลยในเวลาปกติ มันจะปรากฏขึ้นก็ต่อเมื่อเวลาและพื้นที่ในชายแดนแห่งความโกลาหลบิดเบี้ยว ด้วยวิธีนี้เท่านั้นที่เรามีโอกาสเข้าไปในภูเขาจิเพื่อรวบรวมหินจินี่คือสิ่งที่ฉันเพิ่งเรียนรู้ ดังนั้นฉันจึงมาที่จิจิเพื่อตามมาหาคุณ มูนายีติดตามมู่เหยามาอธิบาย มู่เหยาจึงเข้าใจว่าทำไมจู่ๆมูนายีถึงขั้วโลก ไม่น่าแปลกใจเลยที่พวกเขาพบเสาหินกระจัดกระจายในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา แต่ไม่ใช่เหมืองเสาหินปรากฏว่ามันถูกขวางด้วยสิ่งกีดขวาง ยิ่งไปกว่านั้นภูเขาจีซานแห่งนี้ตั้งอยู่ในเขตแดนแห่งความโกลาหลไม่มีใครกล้าเข้าใกล้จึงไม่มีใครค้นพบมัน คุณหนูคุณขับไล่นักบุญแห่งพระราชวังกวงฮันเหล่านี้เข้าสู่ดินแดนแห่งความโกลาหลเพียงเพื่อบิดเบือนเวลาและพื้นที่ของดินแดนแห่งความโกลาหลเพื่อสร้างเงื่อนไขในการเข้าสู่ภูเขาสุดขีดใช่ไหม มู่เหยาเข้าใจทันที ใช่คุณฉลาดมาก มูนายียิ้มเบาๆ ในเวลานี้ปิงลู่และคนอื่นๆได้มาถึงขอบของดินแดนแห่งความโกลาหลแล้ว หากพวกเขาก้าวไปข้างหน้าพวกเขาจะถูกดูดเข้าสู่กระแสน้ำปั่นป่วนของดินแดนแห่งความโกลาหล หากทำเช่นนั้นคุณจะต้องตายอย่างแน่นอนและคุณจะไม่สามารถเก็บศพของคุณไว้ได้ พี่สาวจับมือไว้อย่ากลัวใครเลย หากเข้าสู่ดินแดนแห่งความโกลาหล คุณจะถูกกระแสน้ำเชี่ยวรัดคอทันที จะไม่มีความเจ็บปวดใดๆ ปิงลู่จับมือทุกคนแล้วเดินไปสู่ดินแดนแห่งความโกลาหลด้วยสายตาแน่วแน่ อย่าทำอะไรโง่ๆนะ ในเวลานี้เสียงของเฉินปิงดังขึ้นและเขาก็เห็นร่างหนึ่งกำลังเข้ามาใกล้เหมือนก้าวกระโดด คุณเฉิน ปิงลู่ดีใจมากแต่เธอไม่คิดว่าเฉินปิงจะเจอที่นี่ ตอนนี้เฉินปิงอยู่ที่นี่พวกเขาอาจจะรอดแล้ว ท้ายที่สุดแล้วพวกเขาทุกคนได้เห็นความแข็งแกร่งของเฉินปิงด้วยตาของตัวเองแล้ว แต่เมื่อพวกเขาหยุดและรอเฉินปิง แรงดูดขนาดใหญ่ก็เริ่มดูดปิงลู่และคนอื่นๆเข้าสู่ดินแดนที่วุ่นวาย นักบุญทั้งสองถูกดูดขึ้นและบินขึ้นไปในอากาศ โชคดีที่คนเหล่านี้จับมือกันไม่ถูกดูดเข้าไป เร็วเข้า ปิงลู่กัดฟันและจับไว้แน่น ทุกคนพยายามอย่างเต็มที่แต่แรงดูดอันมหาศาลยังคงลากปิงลู่และคนอื่นๆไปสู่ดินแดนแห่งความโกลาหล เมื่อเห็นน้ำค้างน้ำแข็งพวกเขาก็ทนไม่ไหวอีกต่อไป ร่างของเฉินปิงปรากฏขึ้นทันทีจากนั้นออร่าขนาดใหญ่ก็พุ่งสูงขึ้น ทำให้ปิงลู่และคนอื่นๆหลุดจากแรงดูดอันมหาศาล แต่เฉินปิงเองก็ถูกดูดเข้าไปในดินแดนแห่งความโกลาหลทันที คุณเฉิน นักบุญทุกคนตกตะลึงและทำได้เพียงตะโกน แต่ไม่มีใครสามารถช่วยได้ ร่างกายของเฉินปิงเปรียบเสมือนเรือลำเล็กที่แกว่งไปมาในดินแดนแห่งความโกลาหล ด้วยการเปิดใช้งานร่างสีทองที่ไม่อาจทำลายได้ของเขา เฉินปิงจึงต้านทานความปั่นป่วนในดินแดนแห่งความโกลาหล นอกจากร่างของเฉินปิงแล้วเขาถูกดูดเข้าไปในส่วนลึกของดินแดนแห่งความโกลาหลอย่างต่อเนื่องด้วยการดูดขนาดใหญ่ ร่างสีทองที่ไม่อาจทำลายได้ของเฉินปิงเริ่มแตกสลาย พลังทั้งหมดในร่างกายของเขาถูกปะทุโดยเฉินปิง ก่อตัวเป็นเกราะป้องกันหลายชั้น แต่มันก็ไม่มีประโยชน์เลยพ่ายแพ้ต่อความวุ่นวายของเวลาและสถานที่ทันที คราบเลือดเริ่มปรากฏขึ้นจากทวารทั้งเจ็ดของเฉินปิง วันนี้คุณจะตายที่นี่จริงๆเหรอ เฉินปิงยอมแพ้และสิ้นหวัง คริสตัลมังกรบนหน้าอกของเฉินปิงระเบิดแสง และมีมังกรสีทองล้อมรอบเฉินปิง แต่ในพื้นที่อันวุ่นวายนั้นแม้แต่มังกรทองก็หายไปอย่างรวดเร็ว แต่ในขณะนี้เฉินปิงค้นพบว่าผ่านพื้นที่อันวุ่นวายนี้ เขาสามารถมองเห็นทุ่งหิมะและสัตว์ประหลาดหนึ่ง สิ่งที่เราเห็นนี่ไม่ใช่บริเวณขั้วโลก นี่คือ นี่คือแผ่นน้ำแข็งอาร์กติกหรือเปล่า เฉินปิงตกตะลึงทันที หมาป่าหิมะพวกนั้นคือสัตว์ประหลาดแห่งทุ่งน้ำแข็งอาร์กติก เฉินปิงไม่คาดคิดว่าหลังจากผ่านชายแดนขั้วโลกของดินแดนทางใต้แล้ว เขาจะไปถึงทุ่งน้ำแข็งของดินแดนทางเหนือ พูดแบบนี้โลกทั้งโลกของสวรรค์และมนุษย์นั้นเป็นวงปิด ไม่น่าแปลกใจเลยที่เฉินปิงพบสัตว์ประหลาดทางเหนือเช่นหมาป่าหิมะในบริเวณขั้วโลก บทที่ สามพันแปดร้อยสิบห้า คุณชิคุณยังมีชีวิตอยู่ไหม แม้ว่าเขาจะรู้ว่าทุ่งน้ำแข็งเหนืออยู่ฝั่งตรงข้าม แต่เฉินปิงก็ไม่สามารถขยับได้เลย ดูเหมือนนะว่าร่างกายจะถูกแช่แข็งอยู่ที่นั่น ในดินแดนแห่งความโกลาหลอวกาศเริ่มบิดเบี้ยวและความปั่นป่วนของเวลาและอวกาศก็เหมือนกับใบมีดคมกริบที่เก็บเกี่ยว เฉินปิงอย่างต่อเนื่อง ร่างกายของเฉินปิงมีแผลเป็นแล้ว มังกรทองที่อยู่รอบๆตัวของมันก็ค่อยๆหายไปเช่นกัน และเฉินปิงก็พบว่าภูเขาสูงตระหง่านชัดเจนมากขึ้น บนภูเขาสูงนั้นมีหินหินมากมายเปล่งแสงออกมา เหมืองโพสโตน เฉินปิงไม่คาดคิดว่าเหมืองเสาหินจะถูกค้นพบในดินแดนแห่งความโกลาหล อย่างไรก็ตามเหมืองหินจิไม่ได้อยู่ในดินแดนแห่งความโกลาหล แต่มีความเชื่อมโยงอย่างใกล้ชิดกับดินแดนแห่งความโกลาหล มันจบลงแล้วคราวนี้มันจบลงแล้วจริงๆ เฉินปิงถอนหายใจ ตอนนี้ฉันพบว่าเหมืองจิซือนั้นไร้ประโยชน์ คนกำลังจะตาย ในขณะนี้เฉินปิงยังรู้สึกถึงลมหายใจแห่งความตาย นี่คือความตายที่ใกล้ตัวที่สุด ความตายก็อาจช่วยบรรเทาได้เช่นกัน ฉันทนไม่ได้ที่จะทิ้งผู้หญิงที่อยู่รอบตัวฉัน ความคิดของเฉินปิงตกอยู่ในความทรงจำ เหมือนฉายหนังเลยเริ่มตั้งแต่ตอนติดคุกพ้นคุกทีละนิด จอมมารชีหยุนก็ตื่นตระหนกในทะเลแห่งจิตสำนึกของเฉินปิงในขณะนี้ ถ้าเฉินปิงตายที่นี่เขาคงจะทำสำเร็จอย่างแน่นอน อย่ายอมแพ้เดี๋ยวก่อนคุณไม่ตายฉันจะทำอย่างไรถ้าคุณตาย จอมมารชื่อหยุนคำราม น่าเสียดายที่เฉินปิงดูเหมือนจะไม่ได้ยินมันเลย และการเอาชีวิตรอดนอกอาณาจักรของเขาเริ่มลดน้อยลงเรื่อยๆ เวลานี้ณคฤหาสน์ป่าภูเขา นายชี้ขมวดคิ้วทันที ทำไมผู้ชายคนนี้ถึงไปที่ดินแดนแห่งความโกลาหล เขากำลังมองหาปัญหาจริงๆ คุณชี้พึมพำอะไรบางอย่างและร่างของเขาก็หายไปทันที เมื่อชีวิตของเฉินปิงค่อยๆหายไปและความคิดของเขาเริ่มสับสน ทันใดนั้นแสงสีทองก็ส่องบนร่างกายของเขา ตามมาด้วยความรู้สึกสบายอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนที่แผ่กระจายไปทั่วร่างกายของเฉินปิง ต่อหน้าเฉินปิงคุณซีซึ่งแต่งกายด้วยชุดธรรมดากำลังมองเฉินปิงอย่างเงียบๆ เมื่อเฉินปิงลืมตาขึ้นและเห็นนายชิ เขาก็ตกตะลึง คุณซีใช่คุณจริงๆเหรอ ฉันตายแล้วเหรอเราอยู่ในนรกหรือสวรรค์ มันคงจะเป็นสวรรค์ฉันเคยเห็นเธอบนสวรรค์หรือเปล่า คุณซีคุณรู้ไหมว่าฉันคิดถึงคุณมากแค่ไหน เฉินปิงเริ่มร้องไห้ ในความเป็นจริงเฉินปิงถือว่านายชีเป็นผู้อาวุโสของเขามาโดยตลอด ในโลกฆราวาสเฉินปิงได้รับการดูแลอย่างพิถีพิถันจากนายชี หากไม่มีนายชีเฉินปิงอาจถูกลอบสังหารโดยกลุ่มศิลปะการต่อสู้ในเกียวโต เมื่อฟังคำพูดของเฉินปิงคุณชีก็พูดไม่ออกอยู่พักหนึ่ง เฉินปิงอย่าลืมว่าคุณเป็นพระและผู้ฝึกฝนอมตะที่แท้จริง นรกอะไรสวรรค์อะไรออกมาจากปากของคุณคุณไม่คิดว่ามันไร้สาระเหรอ มีแต่มนุษย์เท่านั้นที่จะพูดแบบนี้ นายซีพูดอย่างใจเย็น เฉินปิงตกอยู่ในความงุนงงหลังจากฟังคำพูดของมิสเตอร์ซี แต่เขาก็รู้สึกตัวได้อย่างรวดเร็ว คุณซีฉันยังไม่ตายแล้วคุณล่ะ ใช่ไหมล่ะ เฉินปิงกอดคุณชีอย่างตื่นเต้น คุณซียังไม่ตายและเขาก็เช่นกัน เพราะเขาสัมผัสได้ถึงลมหายใจของมิสเตอร์ชีได้อย่างชัดเจนในขณะนี้ ร่างกายของมิสเตอร์ซีเปล่งแสงสีทอง และที่ใดก็ตามที่มีแสงส่องที่นั่นก็สงบและเงียบสงบ ความวุ่นวายของเวลาและพื้นที่ไม่สามารถเข้าใกล้ได้อีกต่อไป เดิมทีฉันอยากจะทิ้งคุณไว้ตามลำพังในโลกแห่งเทพเจ้าและมนุษย์ แต่คุณกำลังมองหาความตายด้วยตัวคุณเองและกล้าที่จะเข้าสู่ดินแดนแห่งความโกลาหลนี้ ฉันบอกคุณแล้วถึงแม้คุณจะรู้ว่าฉันยังมีชีวิตอยู่ แต่ฉันก็ช่วยคุณไม่ได้ทุกที่ทุกเวลา คุณยังต้องเดินบนถนนข้างหน้าด้วยตัวเอง ไอ้เด็กแกพยายามฆ่าตัวตายฉันจะไม่สนใจมันอีกต่อไปแล้ว หลังจากที่มิสเตอร์ซีพูดจบเขาก็จ้องไปที่เฉินปิง การชำเลืองมองนี้ทำให้จอมมารชื่อหยุนสั่นสะท้านในจิตสำนึกของเฉินปิง ทันทีหลังจากที่นายซีโบกมือแสงสีทองก็กระพริบและเฉินปิงก็ปรากฏตัวขึ้นนอกความสับสนวุ่นวายและตกอยู่ในอาการโคม่าทันที และร่างของมิสเตอร์ซีก็หายไปด้วย